หนูน้อยหมวกแดงนะคะ
คลิปหลุดคลิปหลุด
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งอยู่กลางป่า วันหนึ่ง หนูน้อย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะแบมค่ะ สวัสดีค่ะขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ ซึ่งมีแขกรับเชิญอยู่หนึ่งคนคือจ๋าค่ะ จริงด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 ิง แล้วก็ตัดตอนไปแล้วก็เริ่มก็ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหรือหมู่บ้าน มีหมู่เราไม่ต้องมาตรงนะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่กลางป่า และวันหนึ่งแม่ของหนูน้อย
เร็วจังเลยอ่ะ
และวันหนึ่ง หนูน้อยหมวก
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
คุณต้องบอกแม่ก่อน
มีไหม
แล้วมีหนูน้อยคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับพ่อแม่
เดี๋ยวเพิ่มแสงกัน จ๋าจะได้ขาวๆ
อร่อย เอาไหม
Action อันนี้ของจริงเลย Action
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดิยังไม่ได้สั่ง action เลย
เอาก็หนู
นะสั่ง action ก่อนนะ Action
สวัสดีค่ะแบมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันค่ะ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญอยู่หนึ่งคนค่ะ โอ้โหเหมือนกิ้งก่าชู
ให้มองกล้องมองอะไรหน้าพ่อก็ตัด
โอ้โหเหมือนกิ้งก่าชูคอ
พ่อกำลัง
เอาไว้ พวกหนูยังตลกค้างอยู่เลย ปูด เราใหม่เลย อันนี้เป็นคลิปหลุด สวัสดีค่ะแบมค่ะ สวัสดีค่ะขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันค่ะ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญอยู่หนึ่งคนค่ะคือจ๋า งั้นเรามาเริ่มเล่าเลยนะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูน้อยคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงใส่หมวกสีแดง คนในบ้านนั้นชอบเรียก เขาว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งแม่ได้เตรียมข้าวปลาอาหารแห้งไข่ขนมนมเนยเพื่อไปให้คุณย่าที่สร้างบ้านอยู่ท้ายป่านะคะ และ แม่ได้บอกว่า แม่ได้บอกกับหนูน้อยหมวกแดงก่อนจะออกจากบ้านว่า อย่าไปเชื่อใจหมาป่าที่อยู่แถวนั้น เพราะว่าหมาป่าแถวนี้นะชอบแกล้ง และหนูน้อยหมวกแดงจึงบอกว่าได้เลยได้เลย หนูจะไม่บอก หนูจะทำตามที่แม่สั่ง ไว้ใจหนูได้เลย และทันใดนั้น หนูน้อยหมวกแดงก็ โอเค แล้ว หนูน้อยหมวกแดงก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆจนเห็น
กล้องมือ
หมาป่า หมาป่าจึงบอกว่า
มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
แม่จะเอาไหมนะ
จากนี้แหละ
เล่นซ่อนแอบกันไหม